มาถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมตั้งโจหัวไว้ว่าเทนฮากอยู่ต่อจะเอายังไงดีถึงณ
ครับ
นะครับก็คงจะได้คุมทีมต่อนะเอริกเทนฮากในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดคงไม่มีอะไรพลิกล็อกมาประกาศตอน
ครับ
อีกไม่กี่วันก่อนเจอ
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ
เนาะ ก็ตามนี้เนาะ
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ ก็ได้คุมต่อแหละ
อ่ะส่วนเรื่องตัวเต็งผมขอย้อนไปนิดนึงตัวเต็งก่อนหน้านี้ที่หลายคนคาดการณ์ว่าจะเป็นทางโทมัสทูเคิลนะจะมาคุมทีมต่อจากเทนฮากโน่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปแต่พอตอนใกล้ๆเนี่ย ใกล้ๆไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่โทมัสทูเคิลจะมาคุมแมนยูตอนนี้ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าดูเหมือนว่าทีมชาติอังกฤษนะครับ สมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับอาจจะไปดึงตัวโทมัสทูเคิลมาคุมทีมอันเนี้ยความเป็นไปได้มันมีมากน้อยขนาดไหนในเรื่องของการมาคุมแมนยูหรือว่าการคุมทีมชาติอังกฤษถ้าดูจากข่าวที่ผ่านมา
ผมว่ามันก็ได้หมดนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเจรจากับอังกฤษแล้วมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันก็มีความแปลกอยู่ที่ว่า โอเค มีการเจรจาจริง แต่ว่ามันก็ทิ้งช่วงพอสมควรเนาะ ถ้าเอาจากวันที่เป็นข่าวนี่ก็ 2-3 วันแล้ว แต่อาจจะเป็นไปได้ว่า Tuchel อาจจะแค่ได้รับข้อเสนอ แล้วก็กำลังพิจารณาอยู่ก็ได้ แต่ว่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเจรจาแล้วมันจบเลยแล้วตั้งเลย โอเค ก็แสดงว่าเขาคุยกันในระดับลึกแล้วจริงๆ ก็คงต้องรอดูตามสถานการณ์ ส่วนของแมนยูไนเต็ดเนี่ย คือตราบใดก็ตามที่ไม่ได้ติดต่อโทรไปหาหรือว่า ไม่ได้มีการเข้าไปเจรจาอย่างจริงจังเนี่ย <chuckles> นะครับ Tuchel เขาก็ เอ้ย ก็แมนยูไม่ได้ต้องการเขานี่ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ มันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ ที่สุดท้ายอ่ะ ตัวเขาก็ได้เลือกงานอยู่ดี นะครับ คือเขาได้เลือกงานตามที่มีคนสนใจเขา ซึ่งถ้าแมนยูไนเต็ดไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามา ในช่วงเวลาที่เขายังว่างงานอยู่ ก็จบแค่นั้น มันก็ต้องไป ว่ากันว่า สรุปเนี่ย ไอ้ช่วง 1 เดือนตรงนี้เนี่ยนะครับ เทนฮากผลงานจะดีแค่ไหน เพราะว่าเขาให้โอกาสแล้ว เกิดเทนฮากดันรันผลการแข่งขันได้นะครับ ก็ไม่โดนปลด แต่ถ้าเกิดว่า ผลงานไม่ดีพออีก 1 เดือนก่อนถึง FIFA Day รอบนี้ ก็ต้องมาคิดกันแล้วว่า ทาง INEOS เนี่ยเขาจะเอายังไงนะครับ
โอเคว่ากันนะครับเรื่องของโทมัสทูเคิลนะอามีอะไรจะเสริมไหมเรื่องของโทมัสทูเคิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ผมคิดว่าเขาน่าจะคุยไว้นะตามข่าว แต่ไม่ได้เป็นแค่ชื่อทูเคิลคนเดียวน่าจะ คุย เกือบทุกรายชื่อเลยที่แบบ สนใจแล้วก็ list เตรียมเอาไว้เป็นแผน2อะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันน่าจะมีการแบบวางแผนเอาไว้อะ แต่คงจะไม่ให้ข่าวมันหลุดลอดมาถึงพวก ผู้สื่อข่าวมากอะหลังจากจบการประชุมนะครับ อันนี้ผมลองแบบว่าเราก็ต้องเดาๆนะ เดาๆว่าในห้องประชุมเนี่ยมันน่าจะเกิดเรื่องอะไรบ้างในสัดส่วนของหัวข้อผู้จัดการทีม ก็คือให้เทนฮากทำไปก่อน แล้วก็โอเคช่วงนี้ก็ ดูว่าใครเป็นไปได้บ้างใครว่างงานใครพร้อมมาคุมแล้ว list เป็นรายชื่อปึ้ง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 แต่ยังไม่ได้เคาะสรุปนะ ไม่ได้เคาะสรุปไปว่าแบบ
อืม
เอ้ยเราจะเปลี่ยนแน่ๆแต่น่าจะดูใจเทนฮากอีกสักช่วงหนึ่ง
อืม
น่าจะประมาณนี้รวมถึงแบบ ทูเคิลด้วยผมก็ยังรู้สึกว่า บอร์ดเขาก็ต้องประเมินเยอะอะถ้าเป็นทูเคิลอะ
<chuckles>
เพราะมันเคยคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวไปแล้วรอบหนึ่งอะ
ครับ
แล้วก็ ถ้าสมมุติเป็นทูเคิลมาเงี้ย จะเป็นในลักษณะ ให้สัญญากี่ปีอะผมว่าเขาก็ต้องคิดนะ ให้ไปเลยแบบ4ปีไหมหรือให้แค่2ปีอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีรายละเอียดเชิงลึกไปอีก หรือคุมชั่วคราวโอ้แต่ระดับทูเคิลมาเขาคงไม่รับสัญญา คุมแค่จนจบฤดูกาลอยู่แล้วอะผมว่ามันน่าจะอย่างน้อยๆ2ปีอะ
ครับ
ก็ต้องมารอดูกันว่ายังไงนะจริงๆแล้วอะรุดฟานอะ ในกรณีที่เทนฮากตกงานรุดฟานดันขึ้นมา คุมชั่วคราวเองก็ ยังตัดความ เป็นไปไม่ได้ออกไปไม่ได้เหมือนกันนะ
อา
ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะ
เหมือนที่สื่อในอังกฤษ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เขาบอกว่ารุดฟานนี่คือเต็งหนึ่งเนาะเต็งหนึ่ง
ทั้งนี้ทั้ง ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็อยู่ที่ว่าเฮียเทนน่ะแกจะรอดไม่รอดอะต้องเรียกว่าบอสสิ บอส
อืม
บอสเทนเนี่ยของเราอะ <chuckles> จะรอดไม่รอด
อืม
อยู่ที่ตัวแกทั้งนั้นเลยอะ
อืม
คือผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะ
อืม
INEOS อะให้โอกาสเทนฮากที่สุดแล้วนะ
อืม ให้โอกาสเยอะมากนะ
เพราะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เพิ่งประกาศว่าแบบหนุนหลัง อ่ะเปิด option ขยายสัญญาออกไป ไอ้ครั้นจะเริ่มต้นฤดูกาลมา 2-3 เดือนแล้วก็ปลดมันก็ดูย้อนแย้งแปลกๆอ่ะผมเลยรู้สึกว่าโอเคก็เลยเข้าใจในมุมที่ว่าเขาก็อยากจะสร้างภาพลักษณ์อ่ะ ว่าแบบเนี้ยสโมสรเราเนี่ย support ผู้จัดการทีมที่สุดแล้วนะ ถึงแม้ว่าอันดับปัจจุบันจะอยู่อันดับที่14เล่นไป7นัดเก็บได้8แต้มแย่ที่สุดตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกมาอะไรต่างๆแต่สโมสรก็ support ที่สุดแล้วนะเพราะแมนยูอ่ะช่วงที่ผ่านมาภาพลักษณ์คือมันดูเป็นสุสานของผู้จัดการทีม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลงานของบอร์ดเก่าก็ตามนะครับ แล้วบอร์ดใหม่มามันก็ต้องแก้ไขอะไรต่างๆเยอะแต่ผมว่าเขาพยายามที่จะแบบ สร้างภาพลักษณ์ว่าเนี่ยเรา support ผู้จัดการทีมจนถึงที่สุดและให้งบประมาณเสริมทัพอะไรต่างๆซื้อตัวให้ นั่นนู่นนี่ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะ ไปได้ไกลขนาดไหนหมายถึงแบบ ลากตัวเองนะ ไปจนถึงจุดไหน